เริ่มยัง <coughs> เริ่มยังในคลิป โอเคเริ่มแล้ว กราบสวัสดีเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Stick War สาม นะครับ แต่ก่อนอื่นทุกคนต้องมีเอออยู่ไหน เออ นี่ นี่นี่ Discord ครับ จากที่มีแล้วก็สมัครบัญชีไว้ครับ สมัครรหัสไว้ แล้วก็จะเข้า YouTube ไปครับ ทีนี้ก็เขียนว่า นี่ครับ แจก Stick War สาม ที่ก็เลื่อนลงไปหาหาคลิปนี้ให้เจอนะครับ มา กดไป ทีนี้ก็วันนี้ ก็กดตรงนี้เลยครับ ทีนี้ทุกคนก็สามารถพิมพ์ไปเลยนะครับว่าแบบคุณใช่ยูทูบเบอร์ไหมคุณติดตามผมแล้วก็น่าจะใหม่แหละ มาต่อไป ก็ผมจะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่คนสมัครเสร็จแล้วทีนี้ก็รอสักไปทำอะไรก็ได้ครับ สักสองสามชั่วโมง ที่ก็กดมาคลิปเดิมแล้วก็ กดลิงก์นี้เลยครับ นี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่าได้แล้วแล้วก็จะขึ้นแบบนึงว่าแอดนี้บลาบลาบลาเนี่ยครับหลังจากที่ได้แล้ว ไม่รู้ทุกคนจะเป็นเหมือนผมไหม คือแต่ก่อน
มื้อนี้แม่มาอวสาน
โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนผมไหม มาเมื่อกี้น้องผมมากดเฉยๆ คือตอนนั้นผมกดตรงนี้มันจะขึ้นประมาณว่าก็ลองกดอีกครั้งกดอีกครั้งกดอีกครั้งนะครับ ทีนี้ทุกคนก็เข้าจากเสร็จหลังจากที่ได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าเขียนก็กดนั้นเลยครับ จากนั้นจะขึ้นมาแบบนี้ทุกคนก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป ถึงลิงก์นี้แล้วก็กดไปเลย กดไปเลย ทุกคนก็จะเจออย่างนี้แล้วก็กดที่ Mac Game Studio แล้วทีนี้ก็ดูแอปทั้งหมด ทีนี้ก็จะเจอแล้วที่ และก็เป็นเท่านี้แหละที่คุณจะได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ทีนี้จากกันแล้วครับ บ๊ายบาย